ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งพระวจนะ เพื่อชีวิตของเราจะมี พระวจนะของพระเจ้านะครับ เรากำลังอยู่ใน ชุดคำสอนเรื่องชีวิตแห่งชัยชนะ พี่น้องพวกเรามั่นใจ แน่นอนที่สุดนะครับ พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าที่เราเชื่อและพระองค์ทรงพระชนอยู่ ดังนั้นพี่น้องครับ นี่เป็นความมั่นใจที่สุด ว่าไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายสักเพียงใดในชีวิต ถ้าเรายังรักษาความเชื่อความวางใจในพระเจ้า เราจะไม่มีวันแพ้ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ สัปดาห์นี้เราจะมีก็ได้มาเรียนเรื่องของการที่เราจะชนะ ความเครียดนะครับ โอ้โห พี่น้องฟังแล้วเนี่ย <laughs> พอพูดถึงเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าโอ้ใช่เลย เราเป็นคนที่ชอบ เครียดอยู่บ่อยๆ และเราก็ ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร หรือเผชิญอย่างไร จนบางครั้งทำให้สุขภาพไม่ดี นะครับ เหตุเพราะความเครียด วันนี้มีคำตอบครับ พระวจนะของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์จะมาปลดปล่อยเราให้เรามีชัยชนะ เหนือความเครียด ทุกรูปแบบ เอเมนไหมครับ ถ้าเชื่อเช่นนั้นเราจะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้เรารู้ว่าเรามีชัยอย่างเหลือล้นโดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราเราจะต้องกลัวผู้ใดอีกเล่าวันนี้เราเข้ามาด้วยความมั่นใจว่าภาระหนักปัญหาความทุกข์ความกังวลความเครียดโอ้ทั้งสิ้นที่เคยมีอยู่ในชีวิตของเราจะถูกปลดปล่อยโอ้ให้เราหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความเครียดโอ้พระองค์เจ้าเพราะเราได้รับการไถ่แล้วเพราะในพระเยซูคริสต์เรามีชัยอย่างเหลือล้นแล้วเราจึงเข้ามาหาพระองค์และเปิดใจน้อมรับพระวจนะของพระเจ้า ด้วยความเชื่อ และน้อมรับด้วยใจขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องครับเมื่อพูดถึงความเครียดเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ลำบากมาก และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนในยุคปัจจุบันนี้ มากมายทีเดียว ไม่ว่าคนนั้นจะเชื่อในพระเจ้าหรือไม่ได้เชื่อในพระเจ้า เพราะเรากำลังอยู่ในสังคมที่ รวดเร็ว เร่งรีบ แข่งขัน มีความกดดันสูง ทำให้เกิดความเครียดได้ตลอดเวลา พี่น้องครับโดยเฉพาะ คนที่ต้องมีความรับผิดชอบมาก นะครับความเครียดก็เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วน จึงทำให้เกิดความหนักหน่วงในชีวิตอย่างมาก พี่น้องที่รักยิ่งครับ อาจารย์เปาโลได้ เจอสถานการณ์แห่งความเครียด อยู่บ่อยเช่นเดียวกัน และในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้ใช้คำหนึ่ง ที่ทำให้เราได้เห็น นะครับ ในสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่แปด ข้อนี้ได้บอกว่า ได้พูดถึงตัวอาจารย์เปาโลเองนะครับที่กำลังเผชิญกับ สถานการณ์แห่งความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น อย่างมากจนทำให้เกิดความเครียดแต่ในที่นี้ใช้คำหนึ่ง ในนี้บอกว่าเราอยากให้ท่านทั้งหลายทราบในความทุกข์ยากที่เกิดแก่เรา ในแคว้นเอเชียที่เราหนักใจเหลือกำลัง จนเราเกือบจะหมดหวังที่จะเอาชีวิตกลับมาได้ โอ้พี่น้องครับในที่นี้อาจารย์เปาโลใช้คำว่าหนักใจเหลือกำลัง ซึ่งก็คงเป็นความเครียดอย่างมาก ที่เกิดขึ้นเป็นความรู้สึกที่หนักหน่วงในใจเป็นความเครียดที่เหมือนกับบีบคั้นในใจ เพราะว่าเหตุการณ์บางเรื่องกลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกนะครับ และก็คงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ พี่น้องในหลายๆครั้งก็เป็นได้ นะครับเปาโลเป็นคนหนึ่งที่ทำการของพระเจ้าก็ต้องเจอแรงกดดันนะครับจากทั้งภายในและภายนอก นะครับ จากทั้งคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าคนที่ต่อต้านนักศาสนาทั้งหลาย นะครับ พี่น้องครับ เพราะเหตุเรายังต้องอยู่ในโลก ที่มีการแข่งขันที่เราต้องมีความรับผิดชอบในงานต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยความเครียดจึงเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ แต่คำ คำถามก็คือว่าและเราจะชนะมันได้อย่างไรก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นพี่น้องผลเสียที่เกิดขึ้นจากความเครียดเนี่ยมีผลเสียอย่างมาก ในทางการแพทย์เนี่ย พูดว่า โรคหลายชนิดหรือโรคหลายโรคเนี่ยนะเกิด จากสาเหตุเพราะคนนั้น เครียด นะครับบางครั้งก็เกิดความดันโลหิตสูงใช่ไหมครับโอ้โหเพราะว่าถูกกดดันอย่างมากในที่ทำงาน บางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าความเครียดลงกระเพาะเป็นกระเพาะไปเลยนะครับไม่ค่อยย่อยนะครับ กินอาหารก็ไม่ค่อยได้ ความตึงเครียด มันสูง จนบางคนที่บางคนเป็นผู้ใหญ่ถึงกับถูกบีบคั้นจนกลายเป็นคนที่เป็นโรคหัวใจไปได้เพราะความเครียด พี่น้องและยังมีหลายต่อหลายโรคที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุถึงความเครียด นะครับบางคนเนี่ยต้องทำงานมีความรับผิดชอบมาก และในการทำงานเขามักจะกำหนดอะไรรู้ไหมครับ ซึ่งเป็นคำที่ <laughs> ฟังแล้วเนี่ยไม่เสริมสร้างเลยก็คือเขากำหนด เดดไลน์ หรือเส้นตายในการส่งงานชิ้นนั้นชิ้นนั้นนั้น โอ้โหพี่น้องแค่คำว่า deadline ก็คือ คือเส้นตายอ่ะถ้าคุณทำไม่เสร็จ คุณต้องตาย <laughs> หรือต้องถูกปรับหรือถูกขับออกจากงานหรือถูก ลดเงินเดือนอะไรก็ว่าไป หรืออาจจะต้องให้ออกจากงาน โหมันจึงเป็นความกดดันความเครียดอย่างมากจนบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะงานที่รับผิดชอบเนี่ยเพราะมีเส้นตายรออยู่ไม่ใช่เพราะเรื่องเดียวหลายหลายเรื่อง กำหนด ก็มาถึงในทุกๆวัน ทำให้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ พี่น้องครับครั้งก่อนเราเคยได้เรียนเรื่องการชนะความวิตกกังวลนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อมีการได้พูดถึงเรื่องความเครียดเนี่ย มันเป็นเหมือนกับความกังวลที่ เพิ่มขึ้นหรือความกังวลมากๆหลายขนาดเนี่ยกลายเป็นความเครียดก็เป็นได้ พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีก็ได้มาเอ่อเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันเพราะเรารู้ว่าความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุแห่งปัญหาทั้งด้านจิตใจและด้านสุขภาพมากมายเราไม่อยากจะอยู่ในความเครียดเราอยากจะอยู่ในบรรยากาศที่สบายสบาย ผ่อนคลายและยังสามารถทำงานได้อย่างดีด้วยเอเมนไหมครับ แต่ถ้าเราต้องเผชิญกับสถานการณ์หรือความยากลำบาก ความบีบคั้นการกดดันต่างๆที่ทำให้เกิดความเครียดเราจะทำอย่างไร พระวจนะของพระเจ้าหลักการของพระเจ้าให้แง่คิดต่างๆประการที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องปรับมุมมองของเราหรือการมองสถานการณ์จากมุมมองแบบพระเจ้าหรือจาก มุมของพระเจ้า พี่น้องที่รักยิ่งครับ เรามองปัญหาเรามองสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกับพระเจ้ามองนั้นแตกต่าง เราอาจจะมีความจำกัด เรามองเห็นแต่ ปัญหาแต่พระเจ้ามองเห็นทางออก พี่น้องครับดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ให้เรามีโอกาสได้ปรับมุมมองของเราต่อสถานการณ์ต่างๆต่อสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนว่าเป็นปัญหามากจริงๆและมันก็เป็นปัญหา แต่เราลองปรับโดยมองผ่านทางพระวจนะ หรือมองโดยหลักการคัมภีร์ในบางข้อ ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปด พี่น้องครับข้อนี้บอกว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทุกคนที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่รักพระองค์จะต้องดี ใช่ไหมฮะไม่ใช่ทุกสิ่งจะว่าดีแต่บอกว่าผลจะดี นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ดีแต่ผลปลายทางผลในที่สุดจะกลายเป็นสิ่งที่ดี พี่น้องครับ พระเจ้า ทรงเห็นครบแล้ว แต่บางครั้งเรายังไม่เห็นถึงจุดนั้นใช่ไหมเราก็รู้สึกโอ้โหมันเครียดโห ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีแต่เลวลงมันมีแต่ปัญหา แต่พระเจ้ามองเห็นช็อตต่อไปแล้ว มองเห็นข้างหน้า มองเห็นแล้วว่าตอนจบนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยพี่น้อง ถ้าเรามั่นใจและถ้าเรามีมุมมองแบบพระเจ้าโอ้สงสัยพระเจ้า ต้องมองก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะไม่มาบ่นต่อว่าว่าทำไมต้องเกิดอย่างนี้ทำไมทำไมพี่น้องแบบนี้เราจะไม่ได้รับการ พระคุณในการแก้ไขปัญหาแต่เรา จะถามคำถามใหม่ว่าโอ้พระเจ้าให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย พระเจ้ามีวัตถุประสงค์อะไร พระเจ้ามีอะไรซ่อนอยู่ พระเจ้าอยากจะให้เราเติบโตขึ้น ในเรื่องนี้ ถ้าเราตอบสนองถูกต้องและผ่านพ้นมันมันไปได้ ทนได้ ในที่สุดจะกลายเป็นคนที่ สอบผ่าน และอาจจะเป็นคนที่ถูกเลื่อนขั้นโปรโมทได้เพราะท่าทีถูกต้องตอบสนองยังอดทนยืนหยัดทนจนถึงที่สุด เห็นไหมครับนี่เป็น สิ่งที่เราต้องปรับมุมมองปรับสายตาของเรา มีมุมมองแบบพระเจ้า ประการที่สองที่เราจะ มีชัยชนะเหนือความเครียดก็คือเราต้องการใช้เวลาให้ถูกต้องครับ พี่น้องหลายครั้งความเครียดเกิดขึ้นเพราะว่าคนมีความรับผิดชอบมีงานหลายอย่างแต่ เพราะบางคนเนี่ยใช้เวลาไม่ถูกต้องไง เลยทำให้งานไม่เสร็จเลยทำให้เรื่องนี้ ประดังเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็ทับถมทำให้เกิดความเครียดและเกิดการลน <laughs> หรือลุกลี้ลุกลนว่าจะเอายังไงดีจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วเพราะเหตุเกิดจากการใช้เวลาไม่ถูกต้องที่ผ่านมา พระคำของพระเจ้าได้บอกให้เราใช้เวลาอย่างถูกต้องเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบหกบอกว่าให้เราฉวยโอกาส เพราะทุกวันนี้เป็นการที่ชั่วเป็นเวลาที่ชั่ว พระคัมภีร์สอนเราให้รู้จักใช้เวลาอย่างฉลาดไถ่เวลาคืนมา ฉวยโอกาสเป็นเหมือนกับการไถ่เวลาคืนมานะครับ เราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง ใช้เวลาในแต่ละวันอย่างถูกต้องรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นต้องทำ ต้องทำก่อนลำดับให้ถูกต้อง พี่น้องครับเมื่อถ้าเราใช้เวลาผิดหรือเราจำเวลาผิดเนี่ยพี่น้องมันเป็นความ ปัญหา ร้ายแรงนะครับเช่นเราจำเวลาผิดเราใช้เวลาไม่ถูกต้องเราไป ขึ้นเครื่องไม่ทันโอ้โห พี่น้องมันไม่เพียงแต่ขึ้นเครื่องไม่ทันมันส่งผลทำให้งานต่างๆหรือสิ่งที่เรานัดหมายไว้เนี่ย พังหมดเลยครับ พี่น้องเคยตกรถไฟตกเครื่องบินใช่ไหมครับ หมายถึงว่าไปขึ้นไม่ทันไม่ใช่ว่านั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วตกลงมานะครับ <laughs> ผมก็เคยเนี่ยโอ้โหเป็นสิ่งที่ ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกเลยเพราะเราลืมเวลาหรือใช้เวลาไม่ถูกต้องเรากะเวลาผิด โอ้พี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเราในการที่จะใช้เวลาแต่ละวันอย่างถูกต้อง ง่ายที่สุดเริ่มต้น ที่พระเจ้าเหมือนกับที่เรามีอธิษฐานรุ่งอรุณใช่ไหมครับเริ่มต้นแต่เช้าวันใหม่กับพระเจ้า นะ นับหนึ่งให้ถูกต้อง ก้าวที่หนึ่งให้ถูกต้อง และก้าวต่อมา จะตามมา เมื่อเรียงลำดับถูกต้อง ลำดับต่อมาก็จะลงตัว เอเมนนะครับ ประการต่อมาที่เราจะชนะความเครียดพี่น้องเราได้เปรียบเพราะเราได้รู้จักกับพระเจ้า รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่สร้างทุกสิ่งและยังควบคุมทุกสิ่งอยู่ ไม่ว่าเหตุการณ์โรคระบาดไม่ว่าเหตุการณ์สงครามดูเหมือนจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ เหตุเกิดขึ้นรอบตัวเราในที่ทำงานเราก็ตาม เราสามารถมั่นใจว่าพระเจ้ายังควบคุมทุกสิ่งอยู่ แม้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า อะไรจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต เอเมนดังนั้นเนี่ยการที่เราจะสามารถชนะความเครียด ก็คือการที่เรารู้จักการเข้ามา พักสงบในพระเจ้า เอเมนนะครับ ซึ่งบางครั้งบางคนอาจจะเรียกว่าการเฝ้าเดี่ยว ในชีวิตประจำวันก็ถูกต้องนะครับเป็นการที่เราได้นำชีวิตของเรามา พบพระเจ้า อยู่ในการทรงสถิตกับพระเจ้า วางภาระต่างๆลง และให้เป็นเวลาที่เราจะเผชิญหน้ากับพระเจ้าว่า พระเจ้าอยู่ตรงหน้าเรา แม้เราอาจจะมาด้วยหลากหลายปัญหา เราต้องมีวาระแห่งการที่เราจะมาพักสงบ พี่น้องครับ รถถ้ามันไม่หยุดพักบ้างวันหนึ่งมันก็จะพัง เครื่องจักรวันหนึ่งถ้ามันไม่มีการซ่อมบำรุงไม่มีการทำความสะอาดวันหนึ่งมันก็จะพังเร็วขึ้น ชีวิตของเราเนี่ยนะครับพระเจ้าให้เรามี การได้พักสงบหลักการวันสะบาโตพระเจ้าก็บอกไว้ใช่ไหมพระเจ้ายังพักเลย สร้างสรรพสิ่งในหกวันและพระเจ้าก็หยุดพักในวันที่เจ็ด พี่น้องครับ นี่เป็นหลักการของพระเจ้าว่าเราต้องเข้ามาพักสงบในพระเจ้าจะเป็นพักสงบในวันสะบาโต ทุกๆสัปดาห์หรือเป็นการที่เราต้องมาพักสงบในแต่ละวัน พี่น้องครับเพราะหลายครั้งเนี่ยเราเมื่อเราไม่พักสงบในพระเจ้าเราเจอปัญหาเจอสถานการณ์ต่างๆเราก็ลุกลี้ลุกลนแล้วเราไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง เพราะเราพึ่งกำลังของตนเองไง พี่น้องครับแต่พระเจ้าบอกต้องเริ่มต้นที่พระเจ้าพักสงบในพระเจ้า เพื่อเราจะเห็นว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และเราจะเกิดสติปัญญา และพระเจ้าจะให้ทิศทางพระเจ้าจะได้สำแดง ว่าเราควรจะทำอะไรในเรื่องนั้นเรื่องนี้ในการงานแต่ละวันที่เราต้องเผชิญ สดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่สิบบอกว่าจงนิ่งเสียและรู้ว่าเราเป็นพระเจ้า พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าให้เรารู้จักในการที่จะนิ่งหรือ เข้ามา พักสงบในพระเจ้า เวลาพักสงบในพระเจ้า ไม่เป็นเพียงการนิ่งเงียบบางครั้งจะอยู่ในบรรยากาศที่อยู่ในการนมัสการ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแช่อยู่ในการทรงสถิต ให้บทเพลง แห่งการนมัสการ เข้ามาในใจล้นออกมาจากภายในใจโอ้เป็นการได้เหมือนกับการได้อยู่ใกล้พระเจ้า นะ สิ่งแปลกปลอม สิ่งผิดปกติจะได้รับการแก้ไข นะครับเมื่อเราเอาชีวิตของเรามาแช่อยู่ใน การทรงสถิตอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะมาสามารถมาแตะต้องมารักษามาสัมผัส มาซ่อมแซม ส่วนที่เป็นปัญหาหรือเป็นสิ่งที่ผิดปกติในชีวิตของเราทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจความคิดของเรา ให้ถูกต้องเราต้องโน้มนำความคิดจิตใจของเรามาไว้ภายใต้พระเยซูคริสต์นะครับ นั่นคือ เป็นการที่เราจะรับการรื้อฟื้นใหม่ความสดใหม่จะเกิดขึ้นทำให้เรามีสติปัญญาสามารถเผชิญสิ่งต่างๆสามารถรับผิดชอบงานต่างๆแม้มันจะมากมายสักเพียงใดได้ด้วยพลังที่พระเจ้าเจิมเรา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า แน่นอนในการที่เราเข้ามาพักสงบในพระเจ้ามันก็จะรวมถึงการอธิษฐานที่ก็เป็น สิ่งที่เป็นกุญแจที่เราสามารถทำใน ทุกๆเรื่องที่จะชนะความกลัวชนะความวิตกกังวลชนะสิ่งต่างๆชนะความเครียดการอธิษฐานก็เป็นกุญแจหลักอันหนึ่งที่เราสามารถระบายทุกๆอย่างกับพระเจ้าได้ใช่ไหมครับฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ถึงเจ็ดก็พูดไว้แล้วชื่นชมยินดีทูลเรื่องความปรารถนาไว้กับพระเจ้า นะครับด้วยการอธิษฐาน นั่นเป็นการที่เราเข้ามาพักสงบในพระเจ้านะครับ วิธีชนะความเครียดต่อมาก็คือต้องเป็นคนที่รู้จักเคล็ดลับก็คือให้พระวจนะเป็น แหล่งแห่งการชูใจ พี่น้องครับเรารู้ว่าพระวจนะ เป็นคำตอบเป็นอาหารนะเป็น หลายหลายสิ่งในชีวิตของเราที่เราเรียนไปแล้วเอเมนไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเป็นคนแห่งพระวจนะครับ เราจะสามารถชนะความเครียดที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ด้วยอาศัยพระวจนะของพระเจ้า เพราะเมื่อเราเจอปัญหาใช่ไหมเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์โอ้พระคัมภีร์มี ทางออกฮะ พระคัมภีร์มีเป็นเหมือนความสว่างทำให้เราเกิด ความเข้าใจ เกิดปัญญาว่าโอ้ปัญหานี้นะ แก้ได้เลย นะครับ เมื่อเราอ่านแล้วพระคัมภีร์มีฤทธิเดชโอ้โหใครที่เชื่อและประพฤติตามมันจะมีพลังมีฤทธิเดชที่เราจะสามารถมีชัยชนะ เหนือปัญหานั้นได้ เมื่ออ่านพระคัมภีร์ทำให้เราเห็น พระสัญญาหรือคำสัญญาของพระเจ้าทำให้เรามั่นใจ ทำให้เราไม่ยอมแพ้ และความเครียดจะถูกขจัดออกไป นะครับ พระคัมภีร์จึงเป็นแหล่งแห่งการชูใจในชีวิตของเราอย่างมากทีเดียวนะครับในชีวิตของเรา สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาเพราะเมื่อเรามีพระเจ้าทำให้เกิดความหวังทำให้เกิดความชูใจ ปัญหาความยากลำบากหนักสักเพียงใดเราสามารถชนะได้เพราะพระคำของพระเจ้าสัญญา เอเมน ประการต่อมา การที่เราจะชนะความเครียดเราต้อง รู้จักเคล็ดลับในการไปร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้อง พี่น้องเวลาเราเครียดมากๆเนี่ยเราอย่าอยู่คนเดียว นะครับ ไม่เพียงแต่เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะฮะไม่ใช่ว่าถูกความกดดันเนี่ยเขาเครียดไปเครียดไปแล้วก็จมปลักอยู่กับสิ่งเหล่านั้นโอ้โหพี่น้องอันตราย เราต้องมีวาระ ปล่อยวางแล้วก็ต้องหาโอกาสที่จะมีก็ได้สามัคคีธรรมกับพี่น้องสามารถเพราะเมื่อโอกาสพบกับพี่น้องเนี่ยมันเป็นบรรยากาศนมัสการร้องเพลงแบ่งปันทุกสุขอธิษฐานเผื่อกันและกันพี่น้องมันเป็นการผ่อนคลายความตึง ความเครียด ให้พี่น้องได้แบ่งเบากันได้ใช่ไหมครับพี่น้องมาก็เกิดมาก็เพื่อช่วยเหลือกัน เหล็กก็รับเหล็กได้ โอ้เมื่อเรามีโอกาสได้ไปสามัคคีธรรมพี่น้องก็มีช่วงเวลาแห่งการแบ่งปันประสบการณ์คนนั้นเจอทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเราจะโอ้ไม่ใช่เราคนเดียว โอ้คนนั้นก็เจอปัญหาเหมือนกัน หนักกว่าเราอีก แต่เขาผ่านได้ฮะโอ้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจโอ้ถ้าพระเจ้าช่วยเขาได้นะ พระเจ้าก็ช่วยเราได้ แล้วพระเจ้าช่วยเขายังไงล่ะ โอ้เขานำทุกเรื่องมาทูลต่อพระเจ้าเขามีเคล็ดลับเขา หัวเราะให้กับเหตุการณ์เขาชื่นชมยินดีในพระเจ้าเขาอธิษฐานนำทุกๆเรื่องที่เขาทุกข์ใจกับพระเจ้า โอ้ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยทำเราพึ่งแต่กำลังของตนเองเราเอาพระเจ้าไว้สุดท้าย เราเอาพระเจ้าไว้เป็นเหมือนยางอะไหล่ นะครับถ้าไม่ตายจริงๆก็ไม่เอามาใช้โอ้ไม่ใช่พี่น้องเราต้องเปลี่ยนความคิดเราต้องให้พระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งก่อน โอ้โหเราได้ข้อคิดเห็นไหมครับการสามัคคีธรรมกับพี่น้องเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ไม่เพียงแต่ปลดปล่อยความกังวลความทุกข์ไประดับหนึ่งแม้พี่น้องก็อาจจะไม่ได้มาช่วยเราแต่การที่เราได้พบปะเราได้ฟังคำหนุนใจและเราได้รับ คำพยานที่ดีๆเนี่ยเราก็มีกำลังใจทำให้เราสามารถเผชิญและชนะความเครียดได้ นี่เป็นเหตุหนึ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเราจึงต้องอย่าขาดการประชุมจำได้ไหม ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบห้าไงบอกว่าอย่าขาดการประชุมอย่าขาดการสามัคคีธรรม เพราะว่าการไปร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องเนี่ย มันเกิดประโยชน์ในตัวอย่างอัตโนมัติเลยรู้ไหมไม่บางครั้งไม่ได้ทำอะไร แต่เมื่อได้อยู่ท่ามกลางพี่น้องเนี่ยได้ยินเสียงหัวเราะได้อธิษฐานเผื่อกันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้วันนี้รับการหนุนจิตช่วยได้รับการเติมเต็มให้วันนี้เรากลับมาด้วยมีพลังว่าโอ้เพราะว่าฟังคำเรื่องดีๆเรื่องการหนุนน้ำใจจากคนนั้นจากคนโน้น มีการแบ่งเบาภาระกันและกัน เห็นไหมครับ ดังนั้นพี่น้อง ถ้าไม่คอขาดบาดตายเนี่ยเราจะไม่ขาดการสามัคคีธรรมแม้ตอนนี้อยู่ในช่วงออนไลน์ก็ตาม ให้เรามีโอกาสได้เข้ามาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้อง นะครับหรือจะผ่านทางซูมนะครับที่เรามาเรียนพระคัมภีร์อธิษฐานด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าฮาเลลูยา อีกประการหนึ่งที่จะทำให้เราจะช่วยเราให้มีชัยชนะเหนือความเครียดอาจจะเป็นเพราะความบาป ที่ยังค้างอยู่ดังนั้นเนี่ยประเด็นต่อมาคือต้องแก้ไขหรือจัดการความบาป ที่ยังไม่หมด ให้หมดไปจากชีวิตของเรา เพราะพี่น้องต้องรู้ว่าความบาปเนี่ย มันเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความเครียด ก็เป็นได้ นะครับ ถ้าเรา มีความบาปเก็บซ่อนอยู่ พี่น้องแล้วเราทำให้เราต้องถ้าไม่ยอมสารภาพเราก็ต้องปกปิดปกป้องตัวเองสร้างกำแพง ทำให้เรากระวนกระวายทำให้เราเครียดในที่สุดโอ้ สู้เราโอ้พระเจ้าเราจัดการกลับใจใหม่จัดการกับบาปไม่ต้องมี หน้ากาก กันบาป นะแม้เราต้องสวมหน้ากากอนามัยกันเชื้อโรคแต่เราต้องไม่มีหน้ากากที่จะปกปิด ความบาปในชีวิตเราต้องสารภาพนะครับให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์ นะเราก็จะไม่ต้องกังวลไม่ต้องเอ่อกลัวว่าเราทำอะไรผิดไว้ที่ยังไม่เอ่อที่ปกปิดคนอื่นอยู่หรือปิดซ่อนอยู่ทำให้เราไม่สบายใจไม่สบายใจก็ในที่สะสมมันก็เกิดความเครียดในชีวิต พี่น้องครับไม่มีใครปลักปลำเรา เมื่อเราสารภาพ พระเจ้ายกโทษพี่น้องก็จะยกโทษและตัวท่านต้องยกโทษให้กับตัวท่านเอง และท่านจะพ้นจากความเครียดเอเมนไหมครับ ประการสุดท้ายที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยเรา ปลดปล่อยจากความเครียดหรือชนะความเครียดก็คือการที่เราต้อง ดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดี พักผ่อน ให้เพียงพอ พี่น้องเพราะเราเชื่อว่าร่างกายจิตใจความคิดจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ เพราะเมื่อไหร่ร่างกายของเราพักผ่อนไม่พอหรือเราไม่ดูแลสุขภาพของเราเมื่อสุขภาพเอ่อเราไม่ดีใช่ไหมเราก็เกิดความกังวลอีกเกิดความเครียดพี่น้องบางคนเนี่ยนะพอค้นพบ ว่าตัวเองโอ้เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคบางอย่าง จากคนที่ยินดีนะกลายเป็นคนที่หดหู่เศร้าเลยครับ พี่น้องครับ แต่บางคนก็เผชิญสถานการณ์ได้ดีๆก็ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะเขามั่นใจในพระเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ บอกว่าชีวิตนี้ร่างกายนี้วิหารนี้เป็นของพระเจ้าถ้าเรามั่นใจว่าเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องต่อพระเจ้า นะไม่ทำอะไรที่เป็นเหตุทำให้เกิด การที่พระเจ้าจะลงโทษเราหรือตีสอนเรา เขาก็มั่นใจในพระเจ้าแต่ถึงอย่างไรก็ตามพี่น้อง ชีวิตร่างกายเราเป็นวิหารของพระเจ้าพระเจ้าก็บอกให้เราต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่บอกโอ้เราจะดำเนินชีวิตยังไงกินยังไงเอ่อนอนยังไงไม่มีวินัยอะไรทำอะไรแล้วในที่สุดวันหนึ่งเป็นไงครับ เราก็ป่วยแล้วเราก็มองโอ้พระเจ้า ทำไมเราอายุเท่านี้เองทำไมเราต้องป่วย พี่น้องแต่บางครั้งเนี่ย พระเจ้าจะบอกว่าก็บอกแล้วว่าอยากกินอันนี้มากเกินไป <laughs> แล้วก็ ดูแลออกกำลังกายด้วย นะกินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ พี่น้องเพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ย มันเกี่ยวข้องนะความเครียดอาจจะเกี่ยวข้องถ้าสุขภาพดีความเครียดก็ น้อยลงใช่ไหมเพราะเรามีความสุขสุขภาพดีนะเราก็มีความชื่นชมยินดีด้วย นะครับนะเนี่ยก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยนะพี่น้องก็จะดูแลร่างกายของเราอย่างดีสุขภาพอย่างดีนะผมเชื่อว่าพี่น้องในหลักการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่จะช่วยเรานะครับในการที่เราจะชนะความเครียด นะครับ เชื่อว่าพี่น้องจะมีความยินดีในพระเจ้า เราเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักกับพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยความเครียดจะลดน้อยลงลดน้อยลง นะครับ อย่าเครียดมากเลย <laughs> พูดกับตัวเองเราจะไม่เครียดแม้ปัญหาจะประดังเข้ามา เราไม่ยอมรับความเครียดเราจะไม่เครียดเราจะวางใจพระเจ้าและทำส่วนของเราอย่างดีที่สุด ที่เหลือพระเจ้า จะมีหนทางมีทางออกเครียดไปมากมันก็ไม่แก้ปัญหา สู้กลับมาวางใจพระเจ้าและทูลฝากไว้กับพระเจ้า และทำจิตใจของเราให้ ชื่นชมยินดีเบิกบานในพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสิ่ง เอเมนไหมครับฮาเลลูยา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในการที่จะนำหลักการแห่งพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตของท่านและท่านจะกลายเป็นบุคคลแห่งความชื่นชมยินดีแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบากเผชิญกับสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนเลวร้ายพี่น้องจะสามารถผ่านพ้นและบินขึ้นด้วยปีกอย่างนกอินทรีเหินเวหา และสามารถหัวเราะให้กับเหตุการณ์ที่จะมาถึง กลายเป็นคนหนึ่งที่สามารถหนุนใจคนเป็นอันมาก ให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต และมีชัยชนะเหนือความเครียดทุกรูปแบบ เอเมนไหมครับ ขอบพระคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรู้จักชีวิตของเราเรารู้ว่าพี่น้องและชีวิตของเราหลายครั้งในชีวิตปัจจุบันเราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากทำให้เกิดความเครียดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมายแต่วันนี้เราได้ค้นพบทางออกหนทางแห่งการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าโอ้พระพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าโอ้ทรงรู้จักเราดีและพระเจ้าจะไม่ปล่อยเราให้อยู่ในความทุกข์ ยาวนานความทุกข์เล็กน้อยเป็นเพียงชั่วคราว แต่ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา และความชื่นบานในพระเจ้าเป็นพลังที่เรามีชัยชนะ เหนือทุกปัญหาขอพระเจ้าปลดปล่อยพี่น้องจากความเครียดความกังวลทุกอย่าง ให้เขามีชัยชนะ เพราะรู้ว่าพระเจ้าทรงรักและห่วงใย และพระเจ้าจะให้เขามีทางออก พระเจ้าจะให้เขาเห็นถึงแสงที่ปลายถ้ำและเขาจะออกจากอุโมงค์แห่งความมืดแห่งปัญหาความทุกข์ได้ โดยพระเยซูคริสต์ ขอบพระคุณพระองค์เพราะทุกปัญหาในชีวิต พระเยซูคริสต์ ทรงช่วยเราได้ เราเชื่อเช่นนี้ เราจึงขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ